ว่าท่านประสิทธิ์โอสถานนท์และคณะหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ได้ ชมการแสดงของกลองยาวนะครับ
แต่จริงๆตรงนั้น
ครับนะทางด้านขวามือของเวทีกลางนี่นะครับก็จะจัดให้ดู 3 วัน
ใช่
ลงทุนเยอะแยะอะไร
กับผมขอจะเรียนกับ ทุกท่านนะครับว่าการจัดงาน กระบี่เบิกฟ้าอันดามัน
2556 โดยกิจกรรม จะเริ่มในเวลา 17.00 ถึง
ของพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลาย ทั้งยังเป็นแหล่งทิวทัศน์